สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตอนเช้าพบกับ
น้องฮัน
น้องฮันกับพ่อตุ๊มักสแต็ก แม่นบ่มื้อนี้มีหยังกินลูก
<laughs> มี
แกงไข่มดแดง แกงไข่มดแดงใส่หน่อไม้ครับผม
แล้วก็ ส้ม
ส้มปลาทอด <laughs> เดี๋ยวบ่ว่าหยังไรครับ
มี อันมีพริกด้วยค่ะ
กินเลยครับผมกินอย่างเดียวเฮามื้อนี้นี่ครับ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงแซ่บๆเลยครับ ลองชิมกันดู แซ่บหลาย ปลาส้มทอดครับผม
<laughs> ทำไม
กินไหม กินปลาส้มทอด
ไปกิน อิ่มแล้วอิ่มแล้วนะโป๊ กระดิ่งดุงดุงกระดิ่งดุงดุงกระดิ่งดุงดุง กระดิ่งดุงดุงกระดิ่งดุงดุงกระดิ่งดุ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 ง
แซ่บหลายพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ เอาเพื่อนนางซ้ำ ทำไมทำได้จังสั้น เป็นบ้าสมบางพ่อจำเหรอ เห็นปะ
กระดิ่งดุงดุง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  กระดิ่งดุงดุงกระดิ่งดุงดุง
ปลาสมย่างครับครับผมครับ
ใช่ละหายละ หายตัว
เห็นปะ อุ้ย เรื่องแล้ววันนี้เนาะ
พยาขาอะไรตก
ไม่ใช่อะไรตกบอกล้าง
ทำไมมันไม่เสียอะไรตก
อาหารชั้นสูงครับมื้อนี้แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อาหารชั้นสูง อาหารชั้นสูง แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ไข่มดแดงด้วยนะครับ
พ่อหนูปวดขี้
ห่วย มาปวดขี้หยังยามนี้
อยากปวดขี้น่ะ
เนี่ย โอ้ย เอาคลิปหน้าว่ากันใหม่พี่น้อง ฮั่นบอกว่าอยากปวดขี้ว่าซั่นโอ้ย
บ๊ายบายสกายเลอร์ทีวีนะจ๊ะ
เอา
ขอตัวลา ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บอก บอก พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากติดตามกด Subscribe นำตัวบอกนะ
กด subscribe ให้สกายเลอร์ทีวีด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับผม
ถ้าดูพ่อจะแตก
<laughs>